โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่าเนาะก็กิจกรรม ขั้นแรกก็คือมาที่ตรงนี้คลิกอันนี้แล้วมันจะถามว่าคุณต้องการที่จะเอาตัวละครนี้เข้ากิจกรรมจริงๆใช่ไหม คือกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถเข้าได้แค่1ครั้งต่อ1 ID นะครับ1ตัวละครต่อ1 ID ซึ่งเงื่อนไขการเข้าคือต้องเป็นเลเวล99นะครับแล้วก็ Combat ไม่ถึง2ล้านนะครับ โอเคไป ลุยแล้วนะ ฟู โอ้ นี่ไง แล้วก็ถ้าเกิด Combat ถึงปะ Combat ถึงก็จะ ได้ เอา โอเค ได้ของ ถือว่ายอดเยี่ยมไปเลย นะฮะ แล้วก็ทำ quest ตามนี้นะครับเราก็จะได้ item มาซึ่งอันนี้ให้ลง Forgotten ก็คือ 11-6 นะฮะ 11-6 2 ครั้งใช่ปะ นี่ ลง2ครั้งก็จะได้เป็นเซตไอ เซราฟิมนะฮะ30 วัน แบบนะฮะแชทไหลจัด อาจจะเอาไปเป็น เซต สีแดงก็ได้ทำสองเซตสีแดงไว้ใส่ตอนเราเอาไปลงดันโซโล่หรือว่าลงดันเป็นแบบไปแบกเพื่อน <laughs> ไม่ดิต้องตอนเช้าบอกด้วยโอเคอันนี้ quest แรกนะครับ ลงด่าน 11-6 2 ครั้งได้เป็นเซราฟิม30 วัน2 รอบ รอบนี้ได้เลยนะรอบนี้ได้ Page the Heaven ของโคตรดีอ่อน ตีลงได้ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าจะเอาไว้เล่นสนุกสนุกก็ เผื่อจะไปเล่นเป็น EW บ้างย้ายไปสายหนึ่งบ้างอะไรก็เลยเล่นเป็นสีแดงดีกว่า ถ้าไปลงโซโล่ไม่ไหวอะ ลงเป็นปาร์ตี้แหละ โอเค quest 2เสร็จแล้ว Page the Heaven แล้วก็ Clear Normal เมืองวานิเมียด่านไหนก็ได้5ครั้งได้หินเสก20 ก้อน โอเค เอา Pierce the Heaven มาซึ่งเราไม่ได้ใช้เราใช้นี้ดีกว่า
โอ้โหเฮีย
ไปนั่งสมาธิสัก3 วันอะ
ของมีคนมาถามอะไรวะเนี่ยของที่แจกถาวรจริงไหม
เขียว เพราะจริงๆตำแหน่งเลดมันก็เป็นตัวซับอยู่แล้ว
ชุด damage กับชุด sup
จบสักที เคลียร์ Crimson Tower of Howling Flame รวมถึง Story Mode โอเค 12-5 ได้อาวุธเลด ปกติ
นี่แหละทำไมฉันถึง
ใช้ skill 20 ครั้ง
เฮ้ย
โอ้ย เย้เสร็จแล้ว ชาสีใส่ฟ้าหรือเขียวดีเขียวปะ เขียวแหละเขียวน่าจะดีกว่า เฮ้ยมันแจกที่เจาะให้ด้วยเหรอวะ normal วาดิเมียอีกแล้วอ่ะ ยกเว้นเลดกูละเบื่อเบื่อ
มาแบกหน่อย
พวงองุ่น
กระดาษอยู่
พวงองุ่น
บน
ไม้ตะพด
ไม่ใช่ไม่ใช่องุ่นสิ
มันคือพวงองุ่น
ขัดแย้งกัน
แป้งโยคีนรัศมีวงกลม ขายของให้เขาอีก
สรุปแล้วเข้ามาดูแล้วได้สาระไหม
อะไรครับเนี่ย
12-6ว่ะ 12-6ตอรี่ 2-6ตอรี่ แล้วทำไมวะแชมป์ก็โดนโค่นได้ปะวะไอ้สัส
ใช่
เออ
<laughs>
ไม่เคยนะแชมป์2สมัยแล้วเป็นไงอ่ะก็เป็นแค่2สมัยไง
ชิงแชมป์ชิงแชมป์
มันเป็นแค่การแสดงนะคุณเปเป้ผู้เล่นนะ
แซวเล่นนะอย่าคิดจริงจัง
ไม่ทำจริงนะ
อยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยประดับเลดฟูลไม่เอากระจอก มันมี2หินมิติกแล้วก็อันนี้หินเสกลงดันอีกแล้วเหรอ normal อีกแล้วเหรอ
ยัดยาไม่ได้
12-7 สตอรี่คุณพุกกี้อยู่ไหม แบมอันนี้ได้ประดับเรทถาวร1ชิ้นใช่ไหมแล้วก็อันนี้ ลงดันเหมาะสมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปลงต่อได้ เอ้ย ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปใช้ skill 20 ครั้งแล้วก็ไปริโกมอแล้วโอเค โหให้มา300อันเลยเหรอเกิน กูไม่มีช่องเก็บนะ ครั้งริโกมอ5ครั้ง เรียบร้อยกูได้ชุดแล้วเว้ย คิมสันกับ เดี๋ยวนะ ชุดแดงชุดส้มชุดฟ้าน้ำเงินเขียว เล่นชุดแดงสิวะ อันนี้
แล้วแบบทุกครั้งที่กด
สล็อต
skill สับตัวแม่งลด cooldown ทุก skill ลง สายสองที่ซับน้อย
มันแจก Reforge ทั้งหมดไม่ได้เหรอวะเคลียร์รีโกมอ3ครั้งโอเคไป Reforge กัน โอ้ยเกือบ ครบแล้ว5รอบ ผม quest 16ละ พี่มา buff speed ให้แล้ว ต่อไปลงดันระดับเลเวล5ครั้งเนาะงั้นก็ไปลงเป็น 11-5 แล้วกัน ใส่เป็นอะไรนะชื่ออะไรนะ ทำไมผมเห็นเหมือนมันชูนิ้วกลางเลยวะเมื่อกี้ใช่ไหม อ่าฮะ โอ้ยไม่โดน ทายได้เป็นเดี๋ยวต้องหวังอันเนี้ย ไปลองดู แล้วก็ใครที่ดูเรื่อง passive เรื่อง skill แบบ gameplay อะไรมาแล้วก็ฝากมาแชร์มาบอกกันด้วยนะฮะเราจะได้บอกต่อกันได้ว่ามัน เป็นยังไงเล่นยังไง1.5 แล้วได้หินเสกด้วย ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยก่อนแปลงนายู เทียโมเมนต์